รวมวิธีการตั้งค่ารุ่น EN110 จาก Ensure Shop แบบทีละขั้นตอน มาเริ่มกันที่วิธีการเพิ่มผู้ใช้งานใหม่กันค่ะ ทุกครั้งที่จะเข้ามาในหน้าการตั้งค่า ต้องใส่รหัสแอดมินก่อนเสมอนะคะ เพื่อเข้าสู่โหมดตั้งค่า จากนั้นกดสี่เหลี่ยมเพื่อเข้าสู่โหมดการตั้งค่า กดเลข 1 เพื่อเข้าเมนูจัดการผู้ใช้ กดเลข 1 อีกครั้ง เพื่อเพิ่มผู้ใช้งานใหม่ค่ะ ใส่รหัสผู้ใช้ที่ต้องการ เช่น 001 แล้วกดปุ่มสี่เหลี่ยมเพื่อยืนยัน ต่อไปเพิ่มรหัสผู้ใช้งานกันค่ะ ใส่รหัสผ่านตามที่ต้องการ แล้วกดปุ่มสี่เหลี่ยม และใส่ซ้ำเพิ่มอีก1ครั้ง เพื่อยืนยันความถูกต้อง เมื่อยืนยันแล้ว ระบบจะขึ้นข้อความ Success จากนั้นให้มาทดลองใส่รหัสที่เพิ่งเพิ่มไปเมื่อสักครู่กันค่ะ ถ้ามีไฟสีเขียวขึ้น เท่ากับเพิ่มผู้ใช้แอดมินสำเร็จแล้วค่ะ เรามาดูวิธีการเพิ่มคีย์การ์ดและตั้งค่าการปลดล็อกด้วยไบโอเมตริกกันค่ะ ให้นำคีย์การ์ดมาทาบกับจุดสแกน1ครั้ง แล้วรอจนมีไฟสีเขียวขึ้นเพื่อยืนยันค่ะ ถัดมาเราจะเพิ่มลายนิ้วมือกันค่ะ วางนิ้วบนเซ็นเซอร์ สแกนซ้ำทั้งหมด 3 ครั้ง เมื่อเห็นไฟสีเขียวขึ้น แล้วว่าการเพิ่มลายนิ้วมือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเพิ่มใบหน้าค่ะ ใส่รหัสแอดมินเพื่อเข้าสู่โหมดการตั้งค่า กดเลข 1 เพื่อเข้าเมนูจัดการผู้ใช้ แล้วกดเลข 1 อีกครั้ง เพื่อเพิ่มผู้ใช้ใหม่ กดเลข 2 เพื่อเลือกเพิ่มการสแกนใบหน้า ใส่หมายเลขผู้ใช้งาน เช่น 002 แล้วเริ่มสแกนใบหน้าได้เลยค่ะ ให้หมุนหน้าช้าๆ ครบทุกมุม เมื่อสแกนครบทุกมุมแล้ว ไฟสีเขียวจะขึ้นค่ะ เรามาเพิ่มการปลดล็อกด้วยฝ่ามือกันนะคะ กดเลข 3 เพื่อเลือกเพิ่มการสแกนฝ่ามือ ใส่หมายเลขผู้ใช้งาน เช่น 005 แล้วยกฝ่ามือขึ้นทาบกับกล้อง รอจนไฟสีเขียวขึ้น เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาดูวิธีลบผู้ใช้งานออกจากระบบกันต่อนะคะ กดดอกจัน และกดสี่เหลี่ยม จากนั้นใส่รหัสผู้ดูแลระบบ แล้วกดสี่เหลี่ยม กดเลข 1 เพื่อจัดการผู้ใช้ กดเลข 3 เพื่อลบผู้ใช้ กดเลข 1 อีกครั้ง เพื่อลบผู้ใช้งานตามรหัสผู้ใช้งานที่ตั้งไว้ เลือกหมายเลขที่ต้องการลบ เช่น 003 แล้วกดสี่เหลี่ยมเพื่อยืนยันค่ะ จากนั้นกดดอกจันเพื่อกลับ และออกจากโหมดการตั้งค่าค่ะ เพื่อทดสอบว่าเราลบสำเร็จหรือไม่ ให้ลองทาบคีย์การ์ดที่เพิ่งลบไปเมื่อสักครู่ค่ะ ถ้ามีไฟสีแดงขึ้น และระบบมีเสียงแจ้งว่า fail หรือไม่ทำงาน แสดงว่าการลบผู้ใช้งานนั้นสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สุดท้ายมาดูวิธีเชื่อมต่อกลอนดิจิตอลรุ่น EN110 เข้ากับแอป Tuya Smart เพื่อควบคุมผ่านมือถือกันค่ะ กดดอกจัน และกดสี่เหลี่ยม จากนั้นใส่รหัสผู้ดูแลระบบ แล้วกดสี่เหลี่ยม กดเลข 2 เพื่อเข้าเมนู Remote Manage กดเลข 1 เพื่อเข้าสู่ Add App User และกดเลข 1 อีกครั้ง เลือก Wi-Fi เพื่อเข้าสู่โหมดเชื่อมต่อเครือข่ายค่ะ จะเห็นว่าไฟบนแป้นจะกระพริบ แปลว่าพร้อมเชื่อมต่อแล้วนะคะ จากนั้นเปิดแอป Tuya บนมือถือ แล้วกด Add Device Security Sensor Door Lock Wi-Fi แล้วเลือกเครือข่าย Wi-Fi ที่บ้าน ใส่รหัสผ่านแล้วกดยืนยันค่ะ เมื่อเชื่อมต่อแล้ว สามารถตั้งชื่ออุปกรณ์ และลองกดปลดล็อกจากมือถือได้เลย ในแอปยังสร้างรหัสชั่วคราว ตั้งเวลาเปิดปิด หรือเปิดโหมดเฝ้าระวังเพื่อดูภาพจากกล้องหน้าที่ประตูได้ด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้คือขั้นตอนการเชื่อมต่อ Tuya Smart กับกลอนดิจิตอลรุ่น EN110 ค่ะ